กิจกรรมใช้แรงงานของ 656 เริ่มขึ้นแล้วค่ะกำลังขนย้ายนะคะ สินค้านะคะที่จะมาจัดแสดงสำหรับ วันพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์อาทิตย์นะคะเราก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือบอกทุกคนร่วมแรงร่วมใจมากนะคะก็ขอบคุณทีมงาน 656 ทุกๆคนแล้วก็บางคนก็พาน้องมา ก็มีช่วยหยิบจับช่วยยกกันนะคะช่วยเต็มที่เลยขอบคุณเบสพี่แอนนี่เบสพี่ติ๊กนะคะเอารถขนของมาช่วยในทีมนะคะน่ารักมากทุกคนแบบช่วยกันทุกๆคนเลยค่ะแม้แต่เบสพี่หน่องนะคะที่แบบเจ็บมืออยู่นะคะก็มาช่วยน่ารักที่สุดเลยดูสิคือก็สลับกันนะคะเพราะว่าพื้นที่มันรถเข้าได้ทีละคันเราก็สลับกันช่วยกันยกนะคะบอกว่าทุกคนช่วยกันเต็มที่มากนะคะก็น่ารักนะคะบ้าน656น่ารักทุกอย่างนะคะก็เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ชวนกันกินแล้วก็ออกแรงด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะเราก็จัดบูธกันนะคะวันนี้เตรียมงานค่ะเหนื่อยหน่อยนะ3คันรถด้วยกันนะคะอุปกรณ์ของเรานะคะเย้และแล้วเราก็สำเร็จนะคะเดี๋ยวเข้าไปติดตามชมวันพรุ่งนี้นะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะทีม656สุดยอดมากค่ะ